ก็ได้เดี๋ยวว่ากินหนาใจเห็นบ่ โอเค
ฝึกยกขาอยู่
สวย
ของเฮามันสูง
ต้องให้กับว่าขามอยู่
เล่นข้ามไปเดี๋ยวแต้มเขา ของผู้หญิงเบื้องแล้ว ชิงแน่นอนเขาผู้หญิง
ขามให้นึกว่าเขาแก้มแก้มเนี่ย
ยิงที่หนึ่งกับที่สามวะไปชิงที่หนึ่งแน่นอนผู้หญิง ชิงกับเจ้าภาพความมึง
สวย
ทุ
เฮ้ย ธรรมดาทุกที่พืชนี่
โอ้ไปทุ
โอ้โหเขาไม่ได้ทันเดินเสิร์ฟเลยนี่ไหม ว้าวเอาดิ
แก
ยังเอาเนาะ เยี่ยมเดียวก็ได้
เอาทาพี่น้ำงามจักทา
โอ้ต่ำ เฮ้ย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 
เดี๋ยวโอ้เอา แค่
โอ้ยไปสิวะ
เดี๋ยว
ต้องไปเล่นไก่
เสือปีกแล้วห้อง
เดี๋ยว
ศูนย์ ครับเลยได้ป่ะ
เอา
แค่
เอา
เฮ้ยบัง
ตาย
โอ้ บอกว่าใจวอด
เขาสั่นลงเลยวะ
สวยสวยสวย
บอกไง
บอกเลยได้มาเลย
พวกเลยนะ ได้เขียนไว้บัด
ลูกขาวเลย
หมดปะ
เออเด็ดเด้ง โอ้
โอ้ยแกะไว้
เอา
บอกอย่างเดียวกูเนี่ย
ไก่ไก่ สวยปะสวยสวยตัว
ได้ซันแบ็กก็ได้
ตาย
ก่อนเสียก่อน
โอ้ยเดี๋ยวมือตีก็ไปจริงเลย
<laughs>
เออ
อันแบ็กก็ได้เด้อ
ได้การเอาเตะหอดผู้หญิงเตะหอดผู้ชายเท่าลงหอดที่ผู้ชายพร้อม นั่น ทำไมจะร้อง
ทำไมพูดวะ
เดี๋ยวเขาเร็วสวยไหวเดี๋ยวตัวตัว เอาไปดิ
โอ้ยตัวทิ้ง
โอ้ตายตาย โอ้ยอย่างวะ
เอาทิ้ง
ซื้อของไปก่อน
นี่
ตัวแล้วตัวแล้วเนาะ โดนโดน เดี๋ยว เราประมาณ
นี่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 
โอ้โทษโทษโทษ
นี่
โทษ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 
เอาห่างพูดห่าง
เอาละ หมดแล้วโอ้
ได้ <laughs>
หาใครซื้อ
อะไรเตรียมไทยไม่ต้องเกม
0
เดี๋ยวศูนย์
ศูนย์ศูนย์อีกแล้ว
โอ้โทษโทษ
สวยทีละ
เฮ้ย มา
เอาตาย ตายเอาไว้ไว้เอาไว้เออ
สวยสวย
คืนบล็อกเขาแล้วคืนบล็อกเขาแล้ว
คืนมาไปซื้อแล้ว
<laughs>
ศูนย์ศูนย์
ตื่นบอก
1-0นี่นี่
เอา
เร็วเร็วเลย เฮ้ยมาแล้วสามรอบแล้วนะ
เจ้าสู
2-0 หาไปลองหดเบาเบา อย่างว่ามือจับ
ว่าแม่นกับ บ่เจ็บขาที่ทำให้อยู่ ครับกับบ่ได้นะเมื่อกี้
เดี๋ยวเล่นเล่น เย้งเล่นเลย
โอ้ยมาทำไมเสียอยู่
เจ้าโถ
ลูกนี่ละลูกนี่ละ ลูกนี่ละ
โอ้ยเจ๊เดี๋ยวตั้งกันตั้งกัน
สองเท่าสองเท่า
สองเท่าจะถึงวะ
สองเท่าตัว
นั่น
3-2
ไอ้กูเพี้ยกันนี่เลยกู
เดี๋ยวไม่ ลูกนี่ละ
โดดบ่ได้ว่าทั้งนั้นหาตัว
โอ้น่ะลองเอาเสิร์ฟอีกเติมดิ ได้เลย
ได้เลยติ
4-2เขาก็ โอ้ว่าสิย้อน ตรงเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วท่านหนึ่งกินแล้วนี่
เฮ้ย เล่นเอง หัวขา
โอ้
ตั้งบ่ได้ดิ
คือ
ขนาดเราที่เล่นนี่
เขาสิตั้งกันนั่นเนาะ
ก็ได้แล้วหา
5-2 5-2
เอาเกมหนึ่งเอาเกมหนึ่ง
มา หัวหายตายกู
โอ้
ลงลง
วัน
โอเคได้
เป็นไงมึง
โอ้โห
3-5สวยสวยสวย ได้
เอา ละ
โอ้
คนมีหัวคนมีหัว
6-3
เสียงดังเสียงต่ำ เฮ้ย
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
ดี
เย็นใจกลางเย็นใจกลางการ7-3 7
4-7
ตรงนี้นะเฮาเบิ่งได้สมอนลูกนี่เบิ่งได้
เอายิง
เอา เอา นี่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 
โอ้ยวันนี้ฟาดเว้ย
นี่
<laughs> มีหลอกมีหลอก
5-7
ตาย โดนหลอกอีกหามเลย
ดีดี8-5
8-5
แก
ยุโส
สวย
8
6-8
หัว
9 9-6
9-6 เนี่ยก็ลองแบบนี้ได้ดินี่ เอาดีโอกาสมีพอเกรงใจนึงเกรงใจ เอามาแป้งแป้งแป้งดิมีโอกาสได้แต้ม 06เดี๋ยวห้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยโสเอา
เด็ดเด็ดเลยนี่ฟาดเลยเนี่ย ว่าแล้ว
จำโพดจำโพด
หาคำอยู่เดียวเดียว
70
ตรงนี้ละ
เรียบร้อยเหนียวกูว่า
เหนียวเลยวะ
เฮ้ย
เล่น
<laughs>
ขึ้นเลยเก่ง
อันนี้ค่ำครับอันนี้ค่ำ
8-0
งามงามงาม
ได้แล้วได้แล้ว
ฮะซ้อมฤดู ซ้อมฤดู
ได้แล้ว
มันบ่สูสีมันบ่สูสี
โอ้
งามเลย
ตายเพื่ออะไร
อันนี้นั่งข้ามเกียร์ขึ้น ก็จะยืดนะครับ 90รถเตียนรถเข้าเกียร์ที่
เข้าต่ำๆไม่เลย
เตียน ง่ายพอดบ่ เป็นบ่ อ๋อ 19
สอบแต่ว่าอยู่ บอลก็ดีบ่คือหรอกเดี๋ยวเพิ่งล่ะ เฮ้ย เฮ้ย
สวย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 
งามงามงาม
สวย 01
แน่นอนเลย
ดีนะ
เดี๋ยวแล้ว
20 เดี๋ยวเด้ง
มาที่หลับคำปีนเพิ่นเลย
3-0
ไปไหนไปไหนไปไหน
ร้อย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปมาไปมา
เอา
โอ้
ใกล้แล้ว
ตั้งใจเป็นใจนะ ตั้งใจพอด้วยเลย
ยังวะ เตะข้างซอยเลยไหม
1-3
ตายตาย เปียข้างเขาเปีย จริง แน่นแน่นขึ้นเลย
ไป
ความครับมึงต้องได้แล้วลูกนึง
ดีสวยเว้ยเหนียวเว้ยเหนียวเว้ย 4-1
โอ้ยห่างคนตลอด
ไอ้จะมุมนี่เลยมัน
ลงเข้า เยอะโส
ตัวหาง
โอ้ย
เอา
ใจเย็นผมว่า
เอาเลย เออ
โอเค
โอ้ยบอกขานึงไปขานึงมา
สวยสวย นี่เป็นนักกีฬาตะกร้อหญิงนะครับมาซ้อมกับ
มีผู้ได้ชิงกาวะ
ตะกร้อชายนะครับ โซนที่สี่ นะ
บ่เล่พร้อมบ่นี่ บ่เล่บ่ได้ชิงดอกตะเกาเฮาน่ะ ส่วนมากเฮาตะกร้อน่ะเขาบ่ชิงกับแชมป์มีสองอย่าง เล่นตะกร้อน้ำเฮา เล่ส่วนมากสู้เขาบ่ได้ เฮ้ยได้บ้านบ่ชิงจะกี่นานบ่เฮา
ไม่ได้บอกครับ
3-4
ขาลอยเหรอครับ
5-3
นี่
เอา
นี่
โทษโทษโทษ
เห็นบ่ได้เลยลูกเกรงใจนี่
โทษโทษโทษ
หลอกกันตลกโยน
6-3
ขาสีใส เอาเบาๆให้
นั่นโอ้นั่น
นั่น ได้การได้ลูกนี่
เกือบยาก 7-3
ยะโส
เจ้าโถ
เด็ดเอง
อุ้ยไก่ด้วยมัน
ได้ได้ได้
สวยเว้ยสวยเว้ยสวยเว้ยเออนี่นะเปิดได้ไหม เปิดกดไหล8-3
<laughs>
เสียได้ก่อนก็ลงบอล
ขาดโคตรอยากได้ โอ้
กูเสียใจลูกนี้เขาจะว่า
ยะโส
เฮ้ยเสียตัวแล้ว
หืม
ยกขาบอกขึ้น
มีไหนสูมีไหน ต่อ ตัวเรียนยากดิ
ใส่เลยได้ไหม
8
เอานี่ละบัด ยิง
มาแล้ว
โอ้ยหลอกหลอกหลอก
เร็ว สวยสวยเอา สี่
มึงเอาสังขารนี่ก็ยุ่ย
กูไว้ละดี กูไว้ละดี
5-0 เจ็ดศูนย์เอา เดี๋ยวคือเก่าจ้ะ
ครบเกมหนึ่งครับ